ตลาดลาวสายใต้ครับ เป็นตลาดขายของป่าอาหารธรรมชาติครับพี่น้องหนอนไม้ไผ่แมงจีรอมีหลายแถวนี้เนาะป้าพี่น้องต่อคุมนะห้างใหญ่ขนาดเลยครับพี่น้องครับอู้ยเนาะอู้พี่น้องเลยนี่หลายขนาดไหมนี่
งามเด้อเนาะ
งามขนาดเลย อันนี้ขายโลเท่าใดนี่ฮะอ๋อโลหกแสนห้าเนาะอันนี้เนาะงามหน่อยเนาะอันนี้เนาะ
หกแสน
โดยป้าพี่น้องเลยนี่แต่ละห้างนะสุดยอดอลังการแฮงครับ โลละหกแสนกีบพี่น้องแม่ค้าเขาถามเนี้ยต่ออย่างชิ้นนั้นนี่เอาไปยังกินอันนี้นะเนื่องกินกับกับข้าวเหนียวนี่วะอ๋อโดยเฮ็ดสุกินเนี่ยป้าพี่น้อง อันนี้ดองเหล้าเนาะอันนี้เนาะโลละหกแสนพี่น้องครับต่อขุมสุดยอดบรรยากาศตลาดขายของป่าที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องห้างมักใหญ่เลยเมียป้าเมมันเมพี่น้องตอดไปสิบ่ตายบ่นี่นี่นี่แม่ค้านี่นี่คือบรรยากาศยามเช้า ตลาดเช้า ตลาดลาวเวียงจันทน์พี่น้องคักขนาดเลยครับพี่น้องบรรยากาศครับสุดยอดเลย
เอานี่เราเห็นเข้ามากล่าวมัน
ห้างตัวนี้ครับห้างบักใหญ่เลยครับพี่น้อง มันจะมีห้างน้อยห้างใหญ่ห้างใหญ่ๆงามๆนี่เพื่อจะขายรถหกแสนกีบกำลังมาเรื่อยๆครับโตคุมครับพี่น้องร้านขายของป่าในนครหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้อง
เป็นพ่อค้าเต็มตัวแล้วเดี๋ยวนี้
คักขนาดเลยพี่น้องเลยนี่สุดยอดเลยครับ
นายคนนายท่านน่ะบ่เอาเหรอ
สวัสดียามเช้าครับผม Mekong on tour ครับพามาเที่ยวตลาดลาวเวียงจันทน์ครับตลาดเช้าครับพี่น้องครับเป็นตลาดใหญ่อยู่ใกล้ทางไปสถานีรถไฟลาวจีนครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับร้านขายพวกข้าวต้มขนมพี่น้องร้านนี้ครับข้าวต้มถั่วดำอันนี้แล้วก็มีพวกขนมตัดครับพี่น้องข้าวปาดข้าวข้าวโซ้ยแล้วก็มีมันจืดพี่น้องครับของกินอาหารของชาวนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องส่วนหลายตลาดนี่ฮะต้องมาตอนแลงมันจะคึกคักกว่านี้ตอนเช้าก็มีขายของอะครับพี่น้องโดยเฉพาะอาหารสดเขียงเนื้อกระลายพี่น้องโอ้เนื้อหมูพี่น้องสดๆเลยขายยังไงนี่ฮะ
เก้าสิบห้า
อ๋อเก้าหมื่นห้าพันกีบต่อโลพี่น้องอู้ยกบใหญ่แม่นี่แม่ตัวมันใหญ่เลยพี่น้องกบเขานะ กบใหญ่กบยักษ์ครับกุ้งเต้นกุ้งฝอยเฮ็ด เบิ่งครับคุณนะพี่น้องร้านขายซีนครับ ซีนหมูร้านนั้นเลยโดยเฉพาะหมูสามชั้นพี่น้องครับเบิ่งครับ สดๆเลยเช้านี้ครับที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับร้านขายเนื้อครับสุดซอยเลยซอยนี้ฮะ เนื้อหมูล้วนๆเลยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับนี่คือสุดยอดตลาดใหญ่ ที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์ตลาดลาว อยู่สายใต้ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ซอยนี้เป็นร้านขายซีนหมูสุดซอยเลยพี่น้อง ใหญ่ขนาดเลยตลาดนี้ฮะ ซี่โครงหมูอันนี้ ปลาน้ำโขงพี่น้องกำลังตั้งห้านขายโอ้พี่เหลือไหม ปลาตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ปลาครึ่ง ปลาจูบพี่น้องโอ้ปลาอื่นไหมคุณนะ ลายคักปลาขนาดพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้องครับ ปลาอื่นตัวบักใหญ่เลยพี่น้องคุณนะครับ ก้อยก้อยก้อยพี่น้อง อาหารพื้นบ้านพวกมะกอก มะเขือพวงผักด่างขมพี่น้องไข่มดแดงเริ่มมีขายแล้วเนาะยามนี้เนาะ ไข่ปลายมันอันนี้พี่น้องไข่นะ บรรยากาศเลยปลาไหมมาใหม่ๆเลย ปลาหน้าหนูปลาเครื่องใหญ่ ร้านนี้ครับ ไส้อ่อนครับ คักขนาดเลยบรรยากาศครับพี่น้อง นี่จะเป็นร้านขายซีนครับซีนงัว ซีนงัวคนขายอยู่ที่โลละ แสนกีบพี่น้องขายที่ขนาดเลย เนื้อครับนะ เนื้อก้อยเนื้อซอยจุครับร้านนี้ครับ ซอยแถบนี้จะเป็นร้านขายเนื้อวัวทั้งหมดเลยครับเนื้อควายก็พอมีขายครับพี่น้องจะเป็นเนื้อควายดำนะ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะโอ้ยนะ เนื้อก้อยเนื้อซอยจุเนื้อย่างพี่น้องครับ เนื้องัวลาดขายโลละหนึ่งแสนสี่หมื่นกีบโลงัวลาดนะครับ มีหลายราคาเลยนะนี่ถือพี่น้องครับสิบพันกีบต่อโลครับ หางงัวอันนี้ครับพี่น้อง ต้องมาช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงของจะหลายกว่านี้นะ อันนี้ก็มีเป็นบางๆกับพ่อมีให้ได้ซื้อได้กินอยู่ครับ มักจองอันนี้ อาหารจากลาวใต้มาขายพี่น้อง เอาไปกินคล้ายๆหม้อน้อยเห็นนะ เบิ่งปลาพี่น้องปลาเก็ดหลายขนาดเลยครับโลละ ห้าสิบพันแสนเศร้าพี่น้อง งามสดเลยปลาพี่น้องเอ้ย ปลาเสื่อมปลาย่อน โลละแสนปลานางโลละสองแสนกีบ ปลานางงามขนาดเลยเนี่ย เบิ่งบรรยากาศครับสุดยอดตลาดขายของป่าที่นครหลวงเวียงจันทน์ต่อขุมห้างบักใหญ่พี่น้องเอ้ยพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นกำลังเอามาวางขายครับเต็มหน้าฮ้านเลยพี่น้องอะสุดยอดเลยครับสุดๆเลยแม่นี่อู้สอนนี่พี่น้องเอ้ยห้างมันใหญ่งามขนาดเลยบ่มีการแตกบ่มีการเพห้างนี่ฮะอยากกินต่อขุมจังซี่ให้มาโลดครับพี่น้องทางเวียงจันทน์เด้อครับมีขายแล้วตลาดเช้าตลาดลาวสายใต้หมูปิ้งครับ
คือหยังบ่ข้าวเหนียวก็มีเด้อ
เอาข้าวเหนียวสิบพันกีบแม่ค้าเจียวกับผักเอาชุดหนึ่งเด้อขายจังได
สวยสาวพันชุดสาว
อ๋อโดยเอาแค่นี้หมูปิ้งอู้แกงปลาไหมพี่น้อง
ออกปลา
แกงปลานิลอ้อปลานิลเนาะอ้อปลานิลอ้อพวงไข่บ่นี่เนาะ
อันนี้แม่นอบ
อบบ่ อบพวงไข่อู้ลาบพี่น้องลาบควายบ่นี่
แม่นลาบหมู
ลาบหมูอ้อลามพี่น้องครับของดีของแซ่บจากเวียงจันทน์พี่น้องเฮ็ดคักเนาะแม่ค้าเนาะ
โดย
มีทุกอย่างเลยแม่นี่ครับพี่น้องลวกผักหนึ่งผักแจ่วมักเล่มหรือวะเนาะแจ่วเนาะ
อย่าง แจ่วหมักเผ็ดคั่วใส่หมูบัวกระเทียม
อ๋อโดยโดยโดยนี่ครับแม่ค้าขายอาหารเช้าที่ตลาดลาวใต้สายอย่างเงี้ยนี่สายใต้บ่เนาะ
แม่นคือรสสายใต้
ข้างคิวรถพี่น้องเอ้ยข้างคิวรถสายใต้
บ่เอาอย่างอื่นตื่มบ่
เอาสำนั้นแหละเท่าใดฮะ
โดยสิบพันเป็นสามสิบพัน
สามสิบพันกีบ
เอาอย่างบ่สาว
ค่าขนาดเลยพี่น้องเอ้ยของกินอาหารเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ใจเด้อ
โดยปลาพี่น้องครับอั่วดอกแคอันนี้พี่น้องอั่วดอกแคอบอันนี้ครับอบอันนี้เป็นยังกันนี่ฮะ
อ้อหลามไอ้อ้อหลามสิ้นแห้งใส่หนัง
อ๋อ ซีหยัง เอาชุดหนึ่งเอาอหลามเอาคะแนน
ชาวมันกี่ไหม
สาวพันกีบสองหมื่นกีบโอ้ยพี่น้องเอ้ยลาบนี่ไหมคักขนาดเลยอ้อหลามสองหมื่นกีบ
อาหารบ้านนะ
อาหารบ้านนาอาหารอาหารบ้านนาที่เวียงจันทน์พี่น้อง <laughs> เฮ็ดคักขนาดเลยครับพี่น้องครับอ้อหลามซิมที่เวียงจันทน์พี่น้องครับร้านอยู่ข้างหน้าของตลาดครับค่าดีขนาดร้านนี้พี่น้องเป็นพวกอั่วพวกทอดนะครับพี่น้องสิ้นปอดเครื่องในร้านนี้ครับพี่น้องคักขนาดเลย อันนี้จะเป็นข้าวผัดอาหารตามสั่งพี่น้องพวกนุกข้าวแกงนะโอ้ยตรงนี้นี่อันนี้
แกงเห็ดเฟือง
อ๋อเห็ดเฟืองเนาะแกงเห็ดเฟืองอ้อหลามซีนปิ้งปลานิ่นใหญ่พี่น้องครับคุณนะครับกำลังปิ้งย่างขายอยู่ร้านอยู่ข้างหน้าทางเข้าของตลาดเลยพี่น้องร้านนี้นะเฮ็ดคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับข้าวผัดก็มีขายพร้อมพี่น้องเฮ็ดคักขนาดเลยอาหารเช้าที่เวียงจันทน์ครับมาหาซื้ออาหารเช้าแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆบัดนี้นี่คือบรรยากาศครับยามเช้าที่นครหลวงเวียงจันทน์พอมีอาหารเช้าให้กินครับพี่น้องแต่ว่าอยากมาเบิ่งบรรยากาศคักๆต้องมาช่วงแลงเด้อครับ
อ้อหลามซีน
สามสี่ โมงแลงตลาดจะคึกคักกว่านี้เด้ต้มไก่พี่น้องต้มไก่จีกน้ำจีกตอนพี่น้องอันนี้นะเฮ็ดคักเนาะแม่ค้าเนาะอันนี้ขายจังไดอันนี้นะห้าสิบพันกีบบ่อ๋อโดยโดยสาวงามขายต้มไก่พี่น้องครับเอาชุดหนึ่งแม่ค้าเอาเขาเนี่ยเอาไก่เด้อเอาชุดหนึ่ง
เนี่ย
โดยโดยโดยเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ <laughs> แม่ค้าเวียงจันทน์เนาะสบายดีตื่นเช้าเนาะแม่ค้าเนาะ
เออ
ใจเด้อ
ใช่
บ๊ายบายให้แน่บ๊ายบายให้แน่ <laughs> แต่กินข้าวระหว่างทางที่ห้างกาแฟอเมซอนทางแบ่งไปแขวงไชยสมบูรณ์ครับผมอยู่ในเขตเมืองท่าพระบาทครับมีจุดพักรถครับพี่น้องวันนี้นะหลังจากที่เดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ครับอาหารเช้าระหว่างทางที่เมืองท่าพระบาทครับเมื่อเช้านี้ไปเมื่อเช้านี้ตื่นเช้าได้เมื่อเช้าไปตลาดลาวสายใต้อยู่เวียงจันทน์ครับได้ของแซ่บอาหารพื้นบ้านของเวียงจันทน์มากินต้มไก่แล้วก็มีอ้อหลามสิ้นสิ้นหนังหนังแห้งหนังควายนะครับพี่น้องแล้วก็ได้ผักมากินครับลวกผักจำเจียวกินแซ่บได้นะครับกินด้วยกันครับพี่น้องระหว่างทางใครแต่แถวนี้มีร้านกาแฟอเมซอนได้แวะพักรถแล้วก็กินกาแฟก่อนเดินทางไปเที่ยวตามจุดต่างๆนะอืมต้มไก่ที่หลวงพระบางนี่เพิ่นจะแยกน้ำแยกตอนครับพี่น้องนี่ครับส่วนนี้ห้าสิบพันกีบได้ได้หลายได้สามโมงขายชิมเจียวเบิ่งมันเป็นไก่พันธุ์พี่น้องเอ้ยกินง่ายอยู่บ่ยากตอนมันใหญ่หนึ่งไหมนี่อืม สองเมนูนี้ผมมักเมนูต้มไก่คัก มันมันแล้วกันมันบ่ยากกินง่าย เมืองปากซันระหว่างทางไปลาวใต้ครับ อยู่ในเขตแขวงบริคำไซเจริญขนาดเมืองนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้มีสะพานข้ามแล้วจากบึงกาฬมาที่เมืองปากซันครับ สะพานแห่งที่ห้าข้ามน้ำโขงมาตอนนี้สบายแล้วพี่น้อง ไปเที่ยวเชียงขวางซำเหนือ หรือว่าจะไปไซสมุทรก็คักเส้นทางนี้พี่น้องคักแล้วพี่น้องเอ้ยกับการเดินทางเที่ยวลาวกลาง จากนี้เป็นต้นไปครับ